สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้นะครับก็ มาพบกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้นะครับเราจะมารีวิวงานอะไหล่ให้ลูกค้ากันนะครับช่วงนี้จะรีวิวให้ดูบ่อยๆนะครับผม เพราะว่า ลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามานะครับแล้วก็บางทีไม่ได้ทำให้ดูนะครับลูกค้าก็ คิดว่ายังไม่เสร็จยังไม่ได้ส่งนะครับก็ ทักมาทวงของกันบ้างอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็ทำลงให้ดูนะครับก็ลงวันนี้ส่งวันนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นบูชปลายก้านนะครับผม แบบแข็งแบบเหนียวพิเศษนะครับที่ว่าไม่ค่อยมีขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับเป็นงานที่ต้องสั่งต้องสร้างขึ้นมาต้องทำนะครับผม ก็สั่งกับทางร้านได้ครับ สั่งมาโอนเงินปุ๊บนะครับ ไม่เกินสิบห้านาทีครับแพ็คส่งให้เลยครับของออกในวันที่สั่งเลยครับแต่มีข้อแม้นะครับอย่างเดียวนะครับคือว่า ขอเป็นสั่งช่วงเช้าไม่เกินบ่ายสามนะครับผม <laughs> ช่วงเช้าไม่เกินบ่ายสามเพราะว่าของขนส่งอ่ะตัดรอบสี่โมงครับถ้าสั่งมานะครับสักสามโมง สามโมงครึ่งนี่ครับเกินสิบห้าทีแพ็คประมาณห้านาทีก็ยังพอส่งทันครับบางทีส่งสั่งสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นไปแล้วครับของต้องส่งอีกวันหนึ่งเลยนะครับแล้วก็จะออกตอนเย็นเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับผม ก็พยายามสั่งเช้าๆครับก็จะทำให้เลยครับ วันนี้มาดูกันครับเดี๋ยวดูครับว่าเหล็กตัวเนี้ยที่เราทำนะครับ ที่ลูกค้าบอกว่าขอสเต็ป บูชปลายก้านเหนียวๆหน่อยครับเพราะว่าใช้เป็นแบบวัสดุอื่นก็คือ ลูกค้าใช้เป็นแบบทองเหลืองหรือว่าอลูมิเนียมหรือว่าเป็นเหล็กธรรมดาแล้วมันสึกนะครับ เนื่องจากลูกค้าใช้นะครับ วิ่งระยะไกลดันโลนะครับ กำลังอัดสูงนะครับแล้วก็ตัวเลขความเร็วก็เยอะ นะครับผมก็จำเป็นต้องใช้ของเหนียวๆแข็งๆดีๆนะครับมามาดูกันเลยครับว่า แข็งขนาดไหนครับเหนียวขนาดไหนครับ นี่ครับ ก็จะกึงยากหน่อยครับผมลูกค้าสั่งของดีนะครับ ตัวนี้เป็นสลักลูกสูบนะครับสลักลูกสูบ สลักก้านสูบนะครับอ่า ตัวที่ติดกับข้อเหวี่ยงครับมากึงให้นะครับผม ก็กึงเข้าได้ทีละนิดทีละนิดครับ จะกึงเยอะไม่ได้ครับ มันไม่กินครับ ถึงกินก็ไม่ค่อยได้ขนาดครับ เขาจะแข็งมากเหนียวมากครับผมใช้งานทนๆเลยนะครับ ต้องการขนาดเท่าไหร่นะครับผมสั่งได้ทุกขนาดนะครับ สั่งได้ทุกขนาด ตัวนี้ขนาดความโตนะครับปลายก้านนะครับ ถ้าเป็นลูกปืนก็เท่ากับสิบเก้า สิบห้าครับผมก็กึงขนาดให้เท่ากันเลยนะครับผม สิบเก้า สิบห้านะครับตัวนี้ เอาไปใส่แทนลูกปืนเดิมนะครับ ลูกปืนลูกค้าใส่แล้ว ใช้นานๆแตกต้องคอยถอดเปลี่ยนบ่อยนะครับ หักบ้างแตกบ้างหลวมบ้างครับ ก็สั่งเป็นบูทแบบนี้ไปเลยนะครับผมไม่ต้องกลัววิ่งไปแตกกลางทางแน่นอนนะครับ พอลูกปืนแตกนะครับมันก็จะมีเสียงดังครับผม แล้วที่สำคัญนะครับหัวลูกสูบจะขึ้นมาชนฝาสูบนะครับก็จะเกิดการเสียหายเครื่องยนต์ได้นะครับแต่ถ้าเป็นบูทนะครับจะใช้นานกว่านะครับบูทเหนียวตัวนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเริ่มหลวมเริ่มดังนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นานกว่าลูกปืนแตกแน่นอนนะครับ ถ้าลูกปืนแตกเนี่ยเราต้องถอดเปลี่ยนเลยนะครับไม่งั้น พังแน่นอนฝืนไปนะครับ แต่บูทถ้ามันเริ่มหลวมนะครับมันจะค่อยๆดังขึ้นมา ทีละนิดทีละนิดนะครับแต่ว่านานครับกว่าจะดังครับเพราะว่าเป็นสลักลูกสูบกึ่งให้ครับ ความทนทานก็พอๆกับก้านสูบที่เปลี่ยนแต่ละครั้งนะครับ ก้านสูบเปลี่ยนครั้งหนึ่งใช้นานขนาดไหนนะครับบูทตัวนี้ก็ใช้ประมาณนั้นเลยนะครับผม อ่าตัวนี้ สิบเก้าจุดสาม นะครับอีกสามจุดเท่านั้นนะครับผม กึ่งอีกสามจุดนะครับ ก็จะได้ขนาดของบูทแล้ว อันนี้เหนียวทั้งนอกทั้งในเลยนะครับ เดี๋ยวเรากลึงขนาดด้านนอกก่อนครับ แล้วก็เราจะมีก้านสูบเอาไว้รองครับผม เหลืออีกหนึ่งจุดนะครับผม หนึ่งจุดก็ครั้งเดียวก็เสร็จแล้วครับ กลึงทีเยอะๆมันก็ไม่ได้ขนาด นะครับ ต้องค่อยๆเล็มทีละนิดทีละนิดครับใช้เวลาหน่อยครับ ลูกค้าสั่งไปใช้คุ้มแน่นอนครับ เพราะว่าผมก็ใช้อยู่ครับผม อ่านี่ครับ นี่ก็ มีก้านรองนะครับผม มีก้านเอาไว้รอง ก็จะตึงๆหน่อยนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดหลวมมันจะดังครับผมนี่ครับ นี่ แบบนี้เลยเข้าแล้วเห็นไหม หมุนๆหน่อยครับก็เข้าแล้วนะครับผมไม่ต้องใช้ค้อนตอกด้วยครับใช้มือหมุนๆเบาๆนี่ครับ ก็ยิ่งแน่นก็ยิ่งดีครับนี่ครับหมุนๆหน่อยครับ ผมจะกลึงให้พอดีแบบนี้เลยนะครับ ก็หมุนๆเข้าไปนะครับถ้าหลวมมันจะสึกไวมันจะดังไวครับ ก็ทำให้มันพอดีเลยนะครับแบบนี้เลยนะเนี่ย ก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะครับผมมันจะพอดีมาก นะครับ สิบเก้าพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ จะไม่มี สิบแปดจุดเก้า สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ จะพอดีมาก ทีนี้ก็มาถึงด้านใน ด้านในลูกค้าใช้สลัก สิบห้า นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ จะมีสลัก ลูกสูบนะครับ ตัวนี้เอาไว้ลองเหมือนกันนะครับผม จะลองกับของจริงเลย เอาไปถึงนะครับ ไม่ต้องนั่งกระดาษทรายแต่งตะไบถู หรือว่าเอาอะไรมาขัดเลยนะครับ ส่งไปปุ๊บแกะห่อใส่ได้เลยครับ ไม่ต้องรอนานครับ อันนี้ก็กึ่งรูในครับผม เหนียวทั้งนอกและในครับ นี่ก็กึ่งรูใน นะครับใกล้จะได้ครับ ครั้งนี้ก็น่าจะเสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูอีกทีนึงก่อนนะครับ ว่าสเกลที่ตั้งไปแม่นเปล่านะครับ ถ้าแม่นก็ได้เลยครับตัวนี้ ลองดูก่อนนะครับผม สิบห้า อาจจะตึงๆหน่อยนะครับ เต็มที่ก็ล้างอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า นะครับ ตึงๆหน่อยนึงนะครับ นี่ จะเข้าแล้วนะครับ แต่ยังไม่เข้านะครับ ตึงๆนิดนึง ล้างบางๆนะครับ ก็เข้าได้เลยนะครับ ตรงนี้มันชุบแข็งมานะครับ ตรงปลายๆ ล้างตรงชุบแข็งออกหน่อยนะครับ กึ่งยากครับอย่างที่บอก ตัวหนึ่งอ่ะสิบห้านาทีได้ครับ ถ้าเหล็กธรรมดาผมกึ่งไม่เกินห้านาทีครับ อันนี้เหล็กเหนียวครับต้องยอม อ่ะล้างแล้วก็ดูครับ นี่ครับ จะเข้าแบบ smooth smooth นะครับ พอดีพอดีนะครับ นี่ เห็นไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ครับ ตึงครับผม ไม่หลวมครับ ปุ๊บ อ่า โอเคครับผม ทีนี้ก็จะตัดแล้วนะ ตัดแล้วครับผม ทำร่องให้ด้วยนะครับ ตามสั่งเลย ทำร่องเจาะรูนะครับลูกค้าสั่งมา ทำร่องน้ำมันเจาะรูให้ด้วยนะครับ แต่จริงๆน้ำมันเครื่องถ้าเกิดมันฉีดมันไม่ตันนะยังไงมันก็เข้าอยู่แล้วไม่ต้องกลัว มันไปไหนไม่ได้อะมันอยู่กับสลักลูกสูบอะนะครับ <laughs> มันต้องวิ่งเข้าอย่างเดียว นะวิ่งออกนอกเครื่องไม่ได้นะครับน้ำมันเครื่องไม่ต้องกลัวครับ ก็ เจาะรูนะครับตามสั่งเลย อันนี้ตัดก่อนนะครับ พอตัดเสร็จแล้วถึงจะไปเจาะรูนะครับ แข็งอยู่ครับ เหนียวมาก กดไม่เข้านะครับ ไฟแลบก็ไฟแลบ ไฟแลบขนาดนี้ครับร้อนแน่นอน อ่ะโอเคครับผมขาดแล้ว ก็มาถึงขั้นตอน การเจาะรูครับผม อันนี้ก็จะเจาะตรงกลางแค่รูเดียวนะครับ ให้มันเข้าได้ครับ ตามสั่งครับผม โอเคนะครับ ทีนี้ก็นะครับ ลองสวมปลายก้านกันนะครับ ลองใส่ดูเลย นี่ ทางไหน นี่ครับ ต้องค่อยๆ กดเข้าไปหน่อยครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็ใส่สลักเข้าไปได้เลยครับ ปุ๊บ แน่นหน่อยครับ มันจะตึงๆเลยนะครับนี่ครับ แต่ถามว่าตึงมากไหมก็ไม่มากครับนี่ครับ หมุนได้นะครับ อ่าอันนี้สลักเก่าครับติดขี้สนิมนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับบูทรองปลายก้าน สั่งทำได้ทุกขนาดครับผม